คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต เอาแค่ครั้งเดียวก็ได้นะ ถ้าหลายครั้งมีอานิสงส์มากกว่านั้น ถ้าตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นที่ห้า ที่มีนามว่านิมมานรดี ถ้ากลับลงมาเกิดเป็นคนใหม่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเขาผู้นั้น ถ้าเกิดเป็นคนกี่ชาติก็ตาม จะไม่ยอมมีความยากจนเข็ญใจ ในสถานที่ใดประกอบด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขขัดข้องด้วยทรัพย์สมบัติ คนที่ถวายสังฆทานแล้วไม่เกิดในที่นั่น ในสถานที่ใดที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติพระสถานเขาจะเกิดในที่นั่น นี่เป็นอานิสงส์อันหนึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทำในวันนี้ ในการร่ำรวยมั่งมีนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าจะรวยต่อไปจนกว่าจะเข้านิพพาน